อาจารย์พี่ณัฐนะคะพอดีเอ่ออาจารย์พี่ณัฐเนี่ย ก็ได้รับ คอมเมนต์จากมวลมหาสมาชิกของอาจารย์พี่ณัฐว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่แกะสลัก ใบมะม่วงไอ้มะม่วงเป็นใบไม้ไปเนี่ย คือมองไม่ชัดวันนี้อาจารย์พี่ณัฐก็เลยจะมา เอ่อสาธิตแบบชัดเจนให้ดูนะคะเพราะว่า มวลมหาสมาชิกของอาจารย์พี่ณัฐเนี่ยอยากจะทำมากเลยนะคะเอาละค่ะไม่ไม่ให้เสียเวลานะคะไม่ให้เสียเวลาที่ ที่เราจะเริ่มทำกันนะคะเพราะว่าอันคลิปนี้ทำโดยเฉพาะนะคะสำหรับที่จะให้เห็นชัดๆว่าการแกะสลัก ใบไม้จาก มะม่วงเป็นยังไงนะคะการเหลาการปอกนะคะการเกลา นะคะก็ดูจากคลิปที่อาจารย์พี่ณัฐลงไปนะคะตอนนี้อาจารย์พี่ณัฐจะให้เห็นชัดๆเลยว่าการแกะใบไม้จากมะม่วงเนี่ยทำยังไงนะคะคือมะม่วงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ นะคะเนี่ยเราก็เราก็สไลด์เขาออกมาแล้วให้เป็นอย่างนี้ สไลด์จากลูกมะม่วงอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะตอนนี้อาจารย์พี่ณัฐก็ได้มาแล้วก็หั่นให้เป็นรูปร่างแหลมๆอย่างนี้นะคะจากนั้นก็จับมีดอย่างที่เคยสอนไปนะคะก็คือเหลาให้เป็นรูปใบไม้ดูนะคะชัดๆคราวที่แล้วไม่เห็นคราวนี้เห็นแน่นอนค่ะอันนี้จะไม่ได้ทำใบใหญ่มากๆเลยนะคะที่ จะให้ได้เห็นชัดๆนะคะ ส่วนที่ทำใบเล็กก็ไปย่อไปย่อเอาเองนะคะใบเล็กที่พอคำเห็นไหมคะจะไม่ได้ปักมีดลงไปแล้วค่อยๆจับมีดแล้วก็เหลา ชัดเกินไปไหมเนี่ยนะคะอันนี้นะคะ เหลาให้เป็นอย่างนี้เหลาใบให้เป็นอย่างนี้นะคะเหลาไป นะคะเนี่ยเป็นรูปใบไม้ข้างนี้ไม่สวยเราก็โค้งนิดนึงเพื่อความสวยงามของเรา คือใบไม้เนี่ยเราทำให้สวยได้นะคะจะเอาโค้งแค่ไหนอยู่ที่เรานะคะการแกะสลักนะคะบอกนิดนึง เหลี่ยมอย่าให้มีเหลี่ยมตรงนี้มีเหลี่ยมเห็นไหมคะนี่มีเหลี่ยมตรงนี้มีเหลี่ยมอยู่ จะพี่ณัฐเหลาเหลี่ยมออกให้หมด ก็จับเหลี่ยมออกให้หมด นะคะตรงนี้ ก็ได้ใบไม้ลักษณะอย่างนี้แหละเอาแบบธรรมดาก่อนนะคะยังไม่ต้องวิจิตรพิสดารวิลิศมาหราอะไรอย่างที่อาจารย์พี่ณัฐบอกจากนั้นนะคะเอามีด จิ้มลงไประหว่างตรงกลางเห็นตรงกลางนะคะ จิ้มลงไปตรงๆก่อนนะคะจิ้มลงไปตรงๆ แล้วก็โค้งมีดนิดนึงก็คือตวัดมีดนิดนึงให้เหมือนเครื่องหมายวงเล็บที่อาจารย์พี่ณัฐบอกนะคะ นะคะซ้าย ปักมีดที่เดิมนะคะ ปักมีดที่เดิมโค้งนิดนึง ก็เป็นทางขวามันก็จะออกมาเหมือนกับเครื่องหมายวงเล็บเปิดวงเล็บปิดที่อยู่ชิดกันอย่างที่อาจารย์พี่ณัฐบอกนะคะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคะ จนหมด จนหมดของใบใบไม้ที่เราทำไว้นะคะออกมาให้โครงสร้างก่อนทำด้านซ้ายก่อนค่ะด้านซ้ายมือเรานะคะอาจารย์พี่ณัฐทำเนาะ ชัดๆนะคะ ให้ให้สวยเลยนะคะลงมาถึงข้างล่างอันนี้พี่ณัฐทำใบใหญ่นะคะ โอเค อันนี้คือซ้ายมือเราเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะซ้ายมือต่อไปทำขวามือค่ะให้มันเยื้องกันนิดหน่อยเยื้องกันนิดหน่อยนะคะเยื้องกันนิดหน่อยเยื้องกันนิดหน่อย ก็เครื่องหมายเหมือนเดิม วงเล็บเปิดวงเล็บปิดที่ชิดกันนะคะวงเล็บเปิดวงเล็บปิดที่ชิดกัน นะคะวงเล็บเปิดนะคะวงเล็บปิดที่ชิดกันก็จะได้รูปร่างอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ด้านข้างแล้วก็ทำรายละเอียดของรูปร่างของใบไม้ให้สวยงาม ก็คือใช้หลักการของลายไทยที่เราเรียนสมัยเด็กๆนะคะเป็นลายกระจังตาอ้อยลายอะไรเนี่ยแต่ว่าโดยขอบรอบของมันก็คือเป็นลายกระจังนั่นแหละค่ะก็คือเราก็ทำเครื่องหมายวงเล็บเหมือนเดิมนะคะโค้งมีดมาเราโค้งมีดอย่างนี้ โค้งมีดอย่างนี้นะคะโค้งแล้วเราก็ตัดส่วนโค้งนี้ทิ้งไปนะคะเหลี่ยมอย่าให้มีนะคะเหลี่ยมอย่าให้มีเหลี่ยมไล่ไล่มีดลงมาค่อยๆไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วก็ตัดทิ้งนะคะ อันนี้นะคะไล่ลงมาแล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ไล่ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดทิ้ง ด้านล่างทำให้ด้วยนะคะอย่าเอาไว้ทิ้งอย่างนี้ไม่สวยเอาให้สวยงามแล้วก็ตัดทิ้ง นะคะก็ได้ด้านด้านนี้แล้วนะคะต่อไปด้านขวาก็เหมือนกันนะคะไม่ถนัดก็ค่อยๆหัดเอา ตวัดมีดจิ๊บ โค้งอย่างนี้นะคะโอเคต่อไปอาจารย์พี่ณัฐตัดแล้วนะคะ ด้านขวา ตัดนะคะ ตัดออกให้หมดอย่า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 สะกิดนะให้เขาขาดออกจากกันเราจะได้คมคม นะคะ โค้งแล้วก็ตัดทิ้งเห็นไหมคะ โค้งแล้วก็ตัดทิ้งนะคะ โอเคนะคะตัดทิ้งจนหมดแล้วตอนนี้เราก็ได้ใบไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดของเราก็คือแบบนี้นะคะ อันนี้ใบที่หนึ่งที่อาจารย์พี่ณัฐให้แบบไปนะคะก็ไปลองทำดูมองชัดๆอาจารย์พี่ณัฐจับอย่างนี้ให้มองเห็นชัดๆนะคะว่ามันทะลุมองไปเห็นด้านหลังเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นใบที่หนึ่งเราจบแล้วนะคะจำตามที่อาจารย์พี่ณัฐสอนไปนะคะ ต่อไปเป็นใบที่สองที่อาจารย์พี่ณัฐ สอนไปแล้วก็คือสาธิตใบที่สองซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะเอามะม่วงขึ้นมาอาจารย์พี่ณัฐก็เหลาเหมือนเดิมนะคะอาจารย์พี่ณัฐจะเหลาให้มันสวยนิดหนึ่งตอนนี้ใบนี้ให้มีความอ่อนช้อยดูนะคะต้องการให้อ่อนช้อยทางไหนมันโค้งทางไหนไปโค้งทางนั้น โค้งไปตามนี้เลยนะคะเราเหลาใบไม้ให้เป็นรูปใบไม้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็ไล่ไล่โค้งมาหาโค้งเดิม มาหาโค้งเดิมแล้วตวัดมีดออกไปใบไม้ก็จะอ่อนช้อยเหมือนหัวเทวดาเลยเทวดาในโบสถ์อ่ะมันจะมีหัวงอนๆอย่างเงี้ยนะคะ คือการแกะสลักเนี่ย มันก็คือลายไทยนั่นแหละค่ะ นะคะคนไทยทำมันจะหนีไปไม่พ้นหรอกก็ได้ใบไม้ที่โค้งอย่างนี้นะคะใบที่สองที่อาจารย์พี่ณัฐสอนไปจากนั้นพี่ณัฐบอกว่าให้จับข้างๆใบเนี่ย ทีทีก็คือวงเล็บที่อาจารย์พี่ณัฐบอกไปว่าตัด นะคะ โค้งตัดเล็กๆไม่ต้องใหญ่เหมือนอันเดิมนะคะ โค้งแล้วก็ตัดเล็กๆเหมือนเดิมนะคะทีทีโค้งตัดเล็กๆนะคะ โค้งนะคะแล้วก็ตัดเล็กๆแล้วก็โค้งจนหมดเลยค่ะทำจนหมดอันนี้นะคะอาจจะไม่ได้ทำให้ดูโค้งแล้วก็ตัด นะคะวงเล็บ นะคะเปิดแล้วก็ตัดนะคะได้อย่างนี้เราก็ได้ใบไม้อย่างนี้ ต่อไปจบด้านซ้ายแล้วจบด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วเราก็มาด้านขวาเยื้องกันนิดหน่อยหรือจะตรงกันตำรวจไม่จับนะจ๊ะก็โค้งแล้วก็ตัด นะคะ โค้งมีดนิดนึงแล้วก็ตัดนะคะจนจบใบไม้จนจบเลยทำจนจบอ่าดูจะพี่ณัฐทำไปเรื่อยๆนะคะโค้งแล้วก็ตัด โค้งแล้วก็ตัดนะคะ โค้งแล้วก็ตัดบางคนบอกอาจารย์คะดิฉันน่ะเหลาแบบนี้ไม่ได้ค่ะเหลาไม่ได้ก็เอาตรงๆอย่างที่อาจารย์พี่ณัฐสอนไปนั่นแหละค่ะใบไม้มีตั้งหลายรูปร่างไม่ต้องตกใจ ต่อไปทำเส้นกลางใบเอาเส้นกลางใบกลางใบก็โดยเอียงมีดซ้ายและเอียงมีดขวาแล้วก็เซาะตรงกลางทิ้งไปนี่คือเทคนิค จอกจิกมีดลงไปไม่ใช่จกนะไม่ใช่ข้าวเหนียวจิกมีดแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะลากเส้นนะคะจิกลงไป ลากลงมา ลากเส้นลงมาจนถึงโคนใบนะคะลากลงมาช้าๆจะไม่ทำช้าๆปุ๊บนะคะจิกมีดที่เดิมก็เอียงมีดให้ไปชนกับเส้นเดิมนี่แหละค่ะปลายมีดกะว่าไปชนเส้นเดิมนะคะที่เราลากไปนะคะจากเล็กมาหาใหญ่ให้ดูอ่อนหวานนิดนึงเสร็จแล้วก็ดึงนี้ทิ้งไป อาจจะไม่น่าสอนไปอย่างนี้นะคะสองใบสองแบบโอเค ลองไปฝึกดูลองไปฝึกดูนะคะอาจารย์พี่ณัฐนำเสนออีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มวลมหาสมาชิกของอาจารย์พี่ณัฐได้ทานน้ำปลาหวานมะม่วงอันแสนอร่อยนะคะคือหนึ่งอาหารตาอาหารใจอาหารปากแล้วข้อสำคัญเราได้ อ้าว ตายแล้วจะไม่ได้นึกว่าไม่ได้อัดอัดกำลังอัดอยู่ตกกระจายหมดเลยนะฮะเป็นอาหารตาอาหารใจอาหารปากและข้อสำคัญเราเนี่ยได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันไปเผยแพร่ช่วยกันไปสอนนะคะช่วยกันไปสอนคนอื่นให้เขาทำได้เหมือนเราด้วยอาจารย์พี่ณัฐจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอเคขอให้มีความสุขกันนะคะสวัสดีค่ะ